Zombie Apocalypse.
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมที่แฟน เอฟ ซี ทั้งหลายนั้น ต่างลงความเห็นว่าอยากให้ผมกลับมาเล่นมากที่สุดนะผมนั่นคือเกม The Battle Cat ก็กลับมาแล้วเฟ้ยทุกคน <laughs> ก็ไม่รู้กิจกรรมอะไรเลยนะผมเพราะว่าเพิ่งเปิดเข้ามานะ แต่ว่าที่รู้อย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมฮาโลวีนนะผมนะ อย่าลืมอ่า login เข้ามารับของรางวัลมากมายกันด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรเราก็ไม่รู้ไง ก็เรื่องที่เราไม่รู้นี่ดังนั้น วันนี้เราจะเล่นชิวๆกันแบบโดยที่ไม่รู้อะไรทั้งนั้นอ่ะเล่นเนื้อเรื่องดีฝ่ายนะผม ตอนนี้ผมก็เล่นถึงฮอลลีวูดนะผมก็ไม่รู้ว่าอ่าทัพแมวของผมในตอนนี้จะยังสามารถที่จะเล่นอ่าเนื้อเรื่องดำเนินต่อไปได้หรือไม่นะผมนะ มาดวลเดือดกันดีกว่าดูซิว่าเราจะชนะฝ่ายตรงข้ามได้ไหม <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันศึกเริ่มต้นขึ้นแล้วนะผม มา หลังจากที่ผมได้มีเทพเหล่ามังกรทั้งหลายแล้ว จะสามารถเอาชนะฝั่งนู้นได้หรือไม่นะผมนี่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยทุกคน <laughs> เรียกว่าไม่มั่นใจจะจัดเลยจริง ก็ฝั่งนู้นก็โหดเหี้ยมหินอำมหิตขึ้นทุกวันทุกวันนะผม เราจะเอาแมวกำแพงออกไปก่อนนะ <laughs> เรียกว่ากำแพงนี่แหละ ที่จะทำให้เราอยู่รอดแล้วก็อมตะเรื่อยไปนะผมโอเค <laughs> ก็เป็นแมวตัวที่ไว้ใจได้นะผม ก็ดูดีเฮ้ยฮอลลีวูดก็โดนเอเลี่ยนยึดไปแล้วนะผม ก็ผมยังเล่นเนื้อเรื่องไม่จบเลยนะทุกคนดังนั้นเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ลิงลมเหรออ่าเอ้ยเอ้ยมันตีไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะ โอเคอยู่ก็พอได้อยู่เอาเทพวาคิรี่ออกมาก่อนนะผมพร้อมกับแมวกำแพงมากมาย ที่พร้อมจะต่อสู้ยืนหยัดไปกับผมนะผมเอ้ย มันไม่เป็นไรเลยอะไม่สะเทือนเลือนลั่นใดๆทั้งนั้นอุ้ยมันแข็งเหมือนกันนะเนี่ยโอเค เอามาเอามาเอามาอุ้ยอุ้ยมันตายแล้วเอ้ยมีตัวมองจะล้มมันได้เหมือนกัน เอาแด้เอาแด้กระโจนใส่มันเข้าไปอย่าไปกลัว เชื่อดิว่าเราต้องเอาชนะได้ <laughs> มั้งไม่มั่นใจเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยรอยิงก่อนรอยิงก่อนไม่ได้แล้ว มันต้องยิงผ่านในผ่านแมวแล้ว <laughs> เฮ้ยมันกระเด็นไปสองทีแล้วโอเคอุ้ยไม่มันโหลดช้าจริงพลังงานยิงเนี่ยยิงอ่าโอเค มีรถดำมาคันหนึ่งโอเคอย่างงี้ก็พอสวยอยู่สวยโลนสวยโลน <laughs> สกัดกั้นมันไว้เอ้ยมันมาสองตัวแล้วไม่ได้แล้วเราต้องเอาตัวอื่นออกมาเล่นด้วย ตายแล้วโอ้โหสู้มันไม่ได้จริงเหรอเนี่ย มีประเด็นว่ามีประเด็นว่าโอ้โหมันแข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ยตายแล้วแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหมังกรกูยังไม่ได้ออกสักตัวเลยว่ะมีทั้งจระคงจระเข้ชิบหายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> สงสัยต้องโชว์แพ้แล้วมั้งเนี่ยดูจากอาการดูจากทรงแล้วไม่น่าชนะอุ้ยมันลด damage เราด้วยอะตายแล้วบ้านกูจะโดนตีแล้วทุกคนไม่ยอมแพ้ต้องเอาแมวอ่าถือป้ายมาก่อนนะผมเพราะว่าเอาชนะเอเรียนได้นะผมโอเค <laughs> ตายแล้วเงินก็ไม่มีเอ้ยแมวถือป้ายพอได้อยู่นะแต่เราต้องมีแท้งหนาๆก่อนแท้งจัดๆก่อน โอเคโอเคโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออถือป้ายตายไปแล้วอะตายแล้วผมโดนลุกไล่แบบสุดๆเลยทีเดียว เจ็บจุกเจ็บจุกงานนี้โอ้โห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 รัวรัวรัวมันตีบ้านผมแล้วอะอุ้ยมันตี damage มันแรงมากดูดิเลือดบ้านลดแบบวบๆอะทุกคน เอ้ยไม่ยอมแพ้กูจะไม่ยอมใดๆทั้งนั้นกูจะสู้กับมึงจนเส้นเลือดจนสุดท้ายอ้าย เอาแมวป้ายออกมาซัดหน้ามันแล้วยิงสกัดกั้นนี่นะไม่ยอมเฮ้ยมันเหลือสองตัวแล้วมันเหลือสองตัวแล้ว เอ้ยบ้านเราเหลือสี่พันยังไงต้องสกัดไว้ให้ได้ไม่ไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งนั้นเอ้ยตายแล้วเว้ยมันมาอีกตัวแล้ว อ้ายบ้าที่สุดเลยทีเดียวตายแล้วอาการไม่ดีเฮ้ยแต่เราตีลูกได้แล้วนะทุกคนโอเค เราเริ่มอ่าสกัดกั้นเราต้องมีแมวถือป้ายแมงตัวเพราะชนะเอเลี่ยนได้นะผมโอเค <laughs> มันชนะสีดำหรือชนะเอเลี่ยนผมไม่รู้อะแต่ผมซื้อมันออกมาก่อนโอเคเพราะว่าตีมันหงายท้องก็ถือว่าเจ็บจุกอะโอเคพวกเอเลี่ยนมันต้องเจ็บจุกกันแม่งอะวันนี้ดันเลยดันเลยมาแล้ว <laughs> ฉันไม่ยอมแพ้หรอกเหลือสี่พันเองชิปจัดๆเลยทีเดียวอ่าตอนนี้หยุดซื้ออะไรไม่ได้เลยนะผมต้องซื้อออกมาจัดๆพวกเทพเอาไว้ก่อนเออเออเออเอาแล้วเราลุกไล่แล้วนะผมโอเค <laughs> ในสุดก็มาถึงครึ่งหนึ่งแล้วฉันจะต้องสร้างกองกำลังของฉันขึ้นมาใหม่โอเคออกมาวาคิริอื้อหือเหล่ามังกรเซริอุสอะไรทั้งหลายยังไม่มี <laughs> ไม่มีท่าดีว่าจะได้ออกมาเลยมา เอาแด้เอาแด้เอาแด้อุ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะโถ่เอ้ยเป็นไงล่ะเราก็พูดได้ดิว่าเราลุกกลับมาแล้วนะผมโอเคยิงสกัดกันโอเค เอารถออกมาก่อนนี่รถติดอาวุธนะผมของพวกโมโมทาโร่จังนะผมยิงมันตีแน่ตับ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 โอเค วันนี้ถ้าผมเอาแกงเลี่ยนออกมาได้นะตายห่าเชษเชื่อเลยเพราะเกงเลี่ยนผู้พิฆาตเอเลี่ยนแต่ว่าดูจากทรงแล้วแกงเลี่ยนสงสัยจะไม่ได้ออกชนะแล้วนะผมโอ้ยซีตีใหม่เลย <laughs> เออเออก็เพิ่งเล่นครั้งแรกอุ้ยได้เก้าหมื่นสามเลยเหรอได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสงสัยต้องอัปเกรดใครสักคนนะดูจากทรงนะผมเฮ้ยอย่าพึ่งเลยดีฟ่า เล่นต่อดีฟ่า เพราะชนะได้ไงเรื่องมันมีแค่นี้ไปลาสเวกัสนะผมโอเค ก็โอ้โหแข็งแกร่งเหลือเกินฝั่งนู้น เอ่ออุ้ยไกลเหมือนกันนะอุ้ยคาสิโนเอเลี่ยนชอบเล่นคาสิโนยึดคาสิโนไปแล้วนะ <laughs> ใช่ป่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัว เทพเจ้าที่มันเดินช้าๆหน่อยละกันอ่า อ่าเราต้องซื้อกำแพงออกมาด้วยอุ้ยมีกอริเหรอไม่เท่าไหร่กอริตีกำแพงเราตัวละที <laughs> เมเสร็จเมเสร็จเอ้ยโอเคถ้าอย่างนี้ก็พอไหวอยู่พอได้อยู่นะผม ก็ตีกำแพงเราไม่พังง่ายๆอย่างงี้หนาหนาอึ๋งหนาอึ๋ง <laughs> เรียกว่าหนาอึ่งจัดๆ แล้วซื้อกับอุ้ยมีเบฮิมอสด้วยว่ะตายแล้วจริงตัวนี้เขาเอ่อบอกว่าไม่ใช่เบฮิมอสนะผมแต่ว่าผมเรียกเบฮิมอสเรียกเหมือนไอ้นี่ไงอ่าก็ซิล่าไง <laughs> ก็ซิล่าในเรื่องก็ซิล่ามันชื่อเบฮิมอสป่ะน่าจะใช่น่าจะใช่โอเคเอ่อซื้อไปโอเคมีเทพวาคิรี่มาแล้วนะผมเรียกว่าหายห่วงแน่นอนถ้ามีวาคิรี่จังนะผมนี่นะจิ้มเข้าไปแล้วก็แมวกำแพงนะผม <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกฉันมีเหล่าลูกกำแพงสมุนของฉัน เรียกว่าจะออกมาประจันหน้ากับพวกแกฉันกลัวแค่เอเลี่ยนเท่านั้นอย่างอื่นฉันยังไม่กลัวตอนนี้ยิงเข้าไป อุ้ยมีตัวสีดำออกมาก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะก็พอสู้ได้อยู่โอเคเอาออกมา ยิงสกัดนี่นะบังอาจทำเทพวาคิรี่ของฉันอย่างนั้นละเอาตัวอื่นออกมาด้วยนะผมมาช่วยคอยสนับสนุนชิบหายแล้วอุ้ยตัวสีดำนี่มันต่อยจัดๆเลยทีเดียวปล่อยพลังใส่มันนี่นะตูม กระเด็นกระดอนตายห่าหมดเชษของกู <laughs> เออเราต้องมีตัวที่สู้กับศัตรูสีดำได้ด้วยนะผมดูจากทรงแล้วอ่าผมซื้อออกมาแล้วนะโอเคทีนี้สู้ได้แน่นี่แน่ฟาดเข้าไปตาย <laughs> โดนทีเดียวตายออกมาแล้วเหล่าเทพเจ้าของฉัน พวกแกเตรียมใจไว้แล้วสินะ ที่จะทำสงครามกับฉันตายอย่าอยู่เลยดูพลังซะก่อนหืมตูมหูพลังแห่งความมืด <laughs> ส่วนตัวนี้พลังแห่งแสงสว่างโอ้โห สมแล้วที่เป็นเทพเจ้ามังกร กูขอพรได้ไหมเนี่ยนะเดี๋ยวเก็บลูกแก้วครบเจ็ดลูก <laughs> กูขอพรให้ชนะพวกมึงมาเลยโอ้โหเฮ้ยอย่าไปแนวหน้าขนาดนั้นชิบหายแล้วเดี๋ยวตาย <laughs> เอาแล้วระเบิดเลื่อนลั่นนะผมอันนี้เรียกว่าไม่มีการแบบพลิกล็อกเกิดขึ้นไม่มีเราผู้นำอย่างเดียวเนี่ย เรียกว่าเรานำจะจัดทำอะไรเราไม่ได้เลยอะทุกคนโอ้โหระเบิด <laughs> ปาเหรียญทองใหญ่เลยทีเดียวชนะแล้วนะผมอุ้ยได้หกพันหนึ่งเลยอะอุ้ยได้รับรางวัลมากมายเลยอุ้ย ได้นี่ด้วยนะผมได้ไอเทมธรรมดาด้วยอะ เจ๋วแจ่มสุดๆได้สมบัตินะผมมาลุยด่านต่อไปผมมีหกแสนแล้วอะ阿拉斯ก้าแล้ว <laughs> นี่กูจะไปต่างดาวแล้วใช่ไหมเนี่ย เมเสร็จเมเสร็จมาลุยต่อ โอ้โห ดินแดนแห่งความหนาวเย็น阿拉สก้านะผมมา โอ้โหดูจากทรงแล้วไม่น่าจะหยุดมันได้มาโอเค <laughs> มีแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วปะ <laughs> โอเค เรามีแมวกำแพงอยู่มันทำอะไรเราไม่ได้เป็นจริงๆจังๆหรอก จะบอกให้ความแข็งแกร่งเรานั้นมันแสนจะสุดยอด แล้วเราก็ต้องทยอยเอาตัวธรรมดาออกมาก่อนนะผมโอเค <laughs> โดยมีแมวกำแพงเป็นฐานหลัก ฐานหลักในการต่อสู้เอาตัวนี้ออกมาก่อนนะผมแล้วก็เอานี่ออกมานะผมเทพธิดาของเรา <laughs> เรียกว่าแมวกำแพงซ้อนกำแพง แกทำได้แค่นี้แหละ ฉันอ่อนให้แกมาเยอะแล้วจะบอกให้มันใช่ไหมที่อ่อนให้เราไม่ใช่เราอ่อนให้มันอุ้ยมีแมวน้ำด้วยอ่ะโอ้ยแมวน้ำชอบกินปลาโอ้มีแมวน้ำเอเลี่ยนด้วยกูเกลียดที่สุด <laughs> โอเค ตัวสีแดงยังไม่เท่าไหร่ slow เวลาไว้ เชื่อเลยปูลิงต้อง slow เวลาปูลิงมันไม่ได้ slow เวลานะจริงๆโมโมทาโร่เป็นตัว slow เวลานะใช่โมโมทาโร่แบบใช่ดินะยิงปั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 งอย่างนี้ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่ ก็พยายามที่จะอ่ามันเปลี่ยนร่างไงเปลี่ยนร่างไงร่างต่อไปมันอาจจะเดือดกว่านี้กัน <laughs> เมเสร็จออกมาเราเทพเจ้าของฉันนี่บินมาแล้วนะผมแกงเลียนเมืองตายด้วยท่าไม่ตายสูงสุด นี่นะยิงระเบิดก็ให้แมวน้ำไม่โดนมามันกระเด็นไปก่อน <laughs> แมวน้ำมันไม่โดนตะเกะ โอ้โหผม นี่เรียกว่าโอ้โหนักรบแห่งอวกาศทั้งนั้นเลยของผมเนี่ยนะถ้าเอากันจริงๆนะผมทั้งมังกรแสงทั้งแอร์พลังคอสโมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวโอเคเรียกอันนี้ไม่ได้เสี่ยวเลยอะพูดง่ายๆเราแบบมันมามันมาว่ะทุกคน <laughs> นี่นะจัดการไปฐานในฟางเอเลี่ยนจบไปแล้วอุ้ยเจ็ดพันหนึ่งเลยอะอุ้ยต้องได้ของจะจัดวันนี้ อ่ะไปด่านต่อไปนะผม ตามคำเรียกร้องก็เล่นโอ้อลาสก้าแล้วยังว่าต้องไปแคนาดาก่อนนะไปทางเอเชียเราจัดการไปยังโอ้ยนี่ไงผมเห็นฐานทัพมันแล้วนี่ไง อยู่ข้างบนนี่ไงเห็นไหมเป็นรูปอาจารย์บินนะผมมีสิทธิ์มีสิทธิ์ว่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปฐานทัพจานบินของมัน <laughs> น่าจะเป็นประเทศจีนไปไม่รู้ว่าเดาเอามาวินี่เราอยู่ในป่าแล้วเหรอป่าละเมาะอุ้ยไกลมาก อ๋อเป็นน้ำตกอ่ะโอเค <laughs> น้ำตกน้ำตกอะไรฉันไม่สนทั้งนั้นเดี๋ยวฉันจะจัดการพวกแกให้หมดอุ้ย มีคนออกมาเต็มเลยอ่ะโอเค ก็ตอนนี้ก็ไอการที่จะซื้อออกมาก็ไม่ยากเท่าไหร่นะผมเพราะว่าราคา ห้าพัน ต่อไปเป็นหมื่น <laughs> กูเชื่อว่าต่อไปมึงต้องเป็นหมื่นแน่ๆมาอุ้ยมีฮิปโปด้วยมีลิงด้วยตายแล้ว สู้ได้ดิสู้ได้ดิเชื่อดิ เราเชื่อในพลังของตัวเรา <laughs> ว่าเราจะต้องสู้ได้เอาแด้มีแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง น่าจะได้อยู่นะยันไว้ก่อนนะผมก่อนที่เราจะซื้อพวกเหล่าเทพเจ้ามังกรเซเดอุสออกมากูมีแม่เซเดอุสเนี่ย <laughs> ก็เรียกมัวตัวไปหมดอะวันนี้โอเค ไม่เล่นนานไงทุกคน อ่ามันอาจจะชื่อเดเรอุสป่ะอ่าอาจจะใช่ป่ะไม่มั่นใจเท่าไหร่ <laughs> มาตีเข้าไป เออเอาแด้มีรถออกมาแล้วจริงๆรถนี่ตัวเปราะมากเลยนะโดนสองปั้งนี่เรียกว่าตายเลยนะแต่ว่าก็ยิงแนวหลังได้ดีมากเลยนะผม ถ้าแนวหน้าเรามั่นคงนะเรื่องมีแค่นี้แหละ <laughs> โอเคมังกรร้ายออกมาแล้วนะผมเดเรอุสใช่ไหมน่าจะใช่นะยิงสกัดกั้นไว้ก่อนไม่นะเอาแด้ ผมว่าอันเนี้ยมันจะต้องมี ตัวอะไรที่แบบว่ารุนแรงออกมาอย่างแน่นอนเลยผมดูอาการและดูจากทรงเพราะมันใกล้ฐานทัพของฝั่งศัตรูแล้วนะผมมันจะต้องแบบว่าแน่ๆเลยทีเดียวต้องมีตัวอะไรที่โหดเหี้ยมอำมหิตออกมาอย่างแน่นอนเดาเฉยๆนะแต่ว่าน่าจะเป็นไปได้นะผมนี่ไงเห็นไหมโอ้โหมีทั้งลิงจ๋อมีทั้งเบมอสที่เป็นเอเลี่ยนสุดจัดจะทำอะไรเราไม่ได้หรอกเชื่อเลยเรามีผู้พิฆาตเอเลี่ยน <laughs> เรียกว่ายิงกระจายหมดงานนี้โอ้ยวาคิรี่กูจะไปแล้วเหรอเนี่ยเออซื้อกำแพงออกมาไม่ทันนะผมเรียกว่ากำแพงตายยับยับเลยออกมาไม่ทันเลยทีเดียวเราไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะอัญเชิญเทพวาคิรี่ออกมาอีกโอ้ยตายหมดแล้วว่าฝั่งนู้นไม่ธรรมดาจริงเราเนี่ยมันได้ตัวอยู่นะมีรถคันที่สองแล้วว่ะวาคิรี่ตัวที่สองด้วยนะผมโอเควิ่งมาด้วยความแรงสูง <laughs> เสร็จโกงานนี้อะไรก็ต้านทานพลังของเหล่าเทพเจ้ามังกรของเราไม่ได้หรอกศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นเรื่องดราก้อนบอลต้องเอาไปใช้เลยทีเดียวโอเคชนะแล้วนะผมได้งานแมวเพิ่มมาอุ้ยได้สมบัติระดับด้อยด้วยนะทุกคนอ่ะตะกี้ก็รู้สึกว่าจะได้แสนฝ่าเลยนะเจ๋วแจ่มสุดๆเลยดีกว่าอ่ะมาต่อ <laughs> กรีนแลนด์แล้วว่าทุกคนเราอาจจะแพ้ที่กรีนแลนด์นี่ก็ได้เพราะว่าก่อนนี้มันมีเอเลี่ยนอยู่ยังไงล่ะ <laughs> เอเลี่ยนไม่ใช่เอเลี่ยนธรรมดา Predator อะ <laughs> พวก Predator ชัดๆมากูว่ามันจะต้องมีตัวอะไรที่มันแบบมหัศจรรย์ไทยแลนด์แน่ๆเลยไม่ใช่กรีนแลนด์กรีนแลนด์อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ไทยแลนด์นะกรีนแลนด์ทุกคนมาโอ้ยหมียักษ์แต่หมีเอเลี่ยนนี่ก็สุดโต่งเหมือนกันนะถ้าเอาจริงๆนะผมอันตรายยับยับเลยทีเดียวอ่ะซื้อกำแพงออกมาเรื่อยๆก่อนอ่ายังไม่มีอะไรมีหมีตัวเดียวนะผมมีข่าวเจ้าสิงโต <laughs> มีตัวสีดำด้วยไม่ธรรมดาไล่กัดกำแพงกูแล้วทีเดียว <laughs> หมีมันตีกำแพงตัวละทีอ่ะมันโหดมากโอเคก็ไม่เป็นไรให้มันแบบว่ารู้สึกสนุกกับการที่ที่จัดการเราไปก่อนเดี๋ยวถึงทีเราบ้างอะโถเอ้ยเชื่อเดี๋ยวว่าชนะได้แน่ๆ <laughs> วาคิลี่มาแล้วเอาแด้มาเลยมาวัดใจกันตามเข้าไปเต่าตัวเดียว <laughs> โดนตัวเดียวแล้ววาคิลี่ก็จะโดนจัดการแล้วเอ้ยก็ยังตายหมู่อยู่นะผมเอ้ยมาแล้วว่าหมีเอเลี่ยนนะผมกูนึกไว้แล้วดังนั้นก็เลยแบบว่าพยายามยังไม่จัดการมันนะผมถ้าจัดการมันหมดนี้มันจะต้องโผล่ออกมาอย่างแน่นอนเอาเด้ยิงสกัดไว้ก่อนอุ้ยโดนตบทีเดียวเกือบตายเอาเด้เอาเด้มา <laughs> แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอไม่มีทางฉันจะยิงสกัดกั้นแกแกกล้าฆ่าน้องวาคิลี่ของฉันยิงมันไม่น่าโอ้โหมันจะยิงได้ช้าชิบหาย <laughs> เอาโอเคเรามีตัวมาจัดการตัวสีดำแล้วนะผมตบกันก็ไปนี่นะโอ้โหตบทีเดียวตายทีเดียวตายเลยอ่ะสุดยอดจริงๆแมวถือป้ายนี่มันไม่ธรรมดา <laughs> มาเลยโดนพลังไซโคเนซิสของฉันหน่อยเป็นไงตบวุ้มเข้าไปนี่วิลด damage หมีเข้าไปแล้วอ่ะ ผมไม่ธรรมดาจริงหมีโดนลด damage เข้าไปแล้วตบไข่ก็ไม่ตายมั้ง <laughs> ตายอยู่นะตายอยู่เฮ้ย แกงเลียนเอ้ยโดนตบไปสองทีแล้วจะใช้ไม่ตายซะหน่อยไอ้บ้าเอ้ยนี่นะมึงโอ้ยมีหมีหลายตัวมากชิบหายแล้วกูซื้อกำแพงออกมาไม่ทันแล้วแกงเลียนกูตายแน่เลยดูจากทรงแล้ว ไม่น่ารอดออกไปได้ เอ้ยแกงเลียนโดนตบอีกแล้วอุ้ยโดนตบไปสามทีแล้วนะแต่ก็ยังทนอยู่ได้นะผมโอเคหมีตายมีหนึ่งนะผมไม่ได้แล้วเราต้องซื้อมัวๆตัวๆมาก่อน <laughs> แกงเลียนโดนห้าทีนะผมผมเห็นแล้วถอยหลังไปห้าทีนะผมแต่ว่าก็โอเคอยู่ยิงสกัดเอาไว้ นี่นะเอาแด้หมีตัวหลังยังกระเด็นนะคิดดูอืม <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกฉันมีพลังคอสโมอยู่ข้างหลังกว่าจะออกมาได้คอสโมนี่เรียกว่าต่อยรุนแรงมากต่อยยังหนับเอื้อรถพังไหมไม่พังไม่พังยังอยู่ได้โอเค <laughs> รอ cooldown หมดทุกตัวเลยของกู <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด็ก cooldown นานที่ไหนเลยมีรถ cooldown ไหมเนี่ยเออเอื้อโดนตบจงจ้วงจัดจัดอย่างเงี้ย เอาแด้เอาแด้เอาแด้ว่าพวกเทพเจ้าก็ไปหมดแล้วนะผม <laughs> ตอนนี้เหลือพลังคอสโมตัวเดียวดูที่ต่อยไหวไหมไม่ไหวนะผมโดน กว่าจะไล่ท่าได้แต่ละท่าโดนต่อยซะก่อนชิปจัดๆเลยทีเดียวฝั่งนู้นมาแล้วผมไล่มาเรื่อยๆเลยโอ้โหตายแล้ว ไอหมีตัวเดียวเราจัดการไม่ได้เลยนี่ เรียกว่าเกรียนสุดๆนะ <laughs> ฟังมันหรือฟังเราฟังมันนะผมโอเคเราตายแน่เลยงานนี้ดูท่าแล้วมันไล่ต้อนขึ้นมาเรื่อยๆแต่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เรามีเงินอยู่ช่วงนี้แต่ว่าเราอ่าติด delay ไงทุกคน <laughs> เรียกว่าทำอะไรมันไม่ได้เลยจริงๆอ่ะเอาวาคิลี่ออกมาก่อนนะผมก็อย่างน้อยๆวาคิลี่ก็ยังออกสนามรบตอนข้างหน้าได้อย่างรุนเร็วโอ้ยจิ้มโดนไปแล้วโอเคมันยังโดนลด damage ตอนยิงซ้ำเอ้ยแล้วโดนจิ้มซ้ำไปอีกโอ้โห วาคิลี่โดนตบทีเดียวตายเลย <laughs> ว้าแย่แล้วเรามันอึดทนมากทำอะไรมันไม่ได้เลยตายแล้วมันลุกไล่บ้านลงมาแล้วโอ้โหตอนแรกมองว่าจะดูดี <laughs> ดูดีดูเท่ดูอร่อยไปไปมาไม่อร่อยแล้ว <laughs> เรียกว่าลุกไล่เข้ามาจะจัดโอเคตบมันไปก่อนโอเค อย่าไปยอมแพ้มันง่ายๆพวกลูกสมุนกีกี้ของฉันทั้งหลายโอเคเอารถออกมาก่อนนะผมแล้วก็เอาแกงเลียนออกมาโอเค <laughs> ปล่อยพลังใส่มันพี่แกงนี่ตายโอเค <laughs> ทีนี้แหละฉันจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งพวกแกเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเอาแล้วมาแล้วนี่นะหมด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 โอ้ยังอีกเหรอ <laughs> ยังมีออกมาอีกเหรอไม่กลัวแล้วมีแต่พวกลูกกระจอกทั้งนั้น ออกมาแล้วในที่สุดเราก็ยื้อสถานการณ์ไว้ได้นะผมเรียกว่าออกมาจนครบองค์ประชุมเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าเอาให้สุด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแม็กความแค้นมันมีทุกคนนี่นะปล่อยพลังใส่มันเข้าไป ให้มันรู้ถึงวงแหวนรอบนอกของเราซะมั่งมันใช่ไหมไม่เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ยยิงสนับสนุนไปอีกโอเค เอาให้ตามเรียบร้อยเฮ้ยหมดตัวแล้วสินะกระจายไปซะ เจ้าอ่าต้องเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าลุงลุงแดง <laughs> ลุงแดงบ้านเตียมดิ <laughs> ลุงแซนต้าหรอกลุงแดงเลยมึง <laughs> โอเคตอนนี้เราก็มาถึงอ่านิวยอร์กแล้วนะผมก็เส้นทางอุ้ย มันไม่ไปตรงไอ้เนี่ยจานบินน่ะจานบินน่ะผมอยากไปสู้จานบิน <laughs> อ่ะก็คลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะผมแล้วผมก็ได้โชว์การต่อสู้อันแสนดุเดือดผมเกือบจะแพ้หลายตาเลยนะผมสงสัยจะต้องไปฟาร์มอ่า เอ็กซ์ พี แล้วก็เพิ่มอ่าประสิทธิภาพของพวกเหล่าแมวจุ๊บป๊อกของผมหน่อยดีฝ่ายนะผม <laughs> อย่าไปเรียกแมวเทพเจ้าเลยอ่อนจริงๆตอนนี้ <laughs> อ่ะไปจริงแล้วถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้ว See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ
Yeah. Yeah. Yeah.